ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับเหมือนเดิมนะครับผู้จัดการแจ็คนะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับผมปล่อยรถ S07 สีเทา ภายในส้มคันนี้นะครับกับลูกค้าที่น่ารักนะครับพี่บัญชาสุชนกุลนะครับลูกค้าน่ารักมากขึ้นมาเป็นแบบครอบครัวเลยนะแล้วก็ test drive เลือกรถคันนี้เพราะว่าชอบเนาะ วันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะใช้เวลาน้อยมากสำหรับเคสนี้นะเพราะว่าลูกค้าซื้อสดนะครับแล้วก็ จองเร็วรับรถเร็วทุกอย่างแป๊บเดียวนะครับวันนี้ถึงวันที่ลูกค้ารับรถนะครับแล้วตอนนี้ลูกค้าก็อยู่ในรถกับน้องบัสนะครับ Product Specialist เราเรียบร้อยนะในการแนะนำการใช้งานในรถนะเดี๋ยวจะใช้เวลาตัวนี้สักประมาณไม่เกินชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่บัญชาเล็กๆน้อยๆกันนะครับเกี่ยวกับความประทับใจรถคันนี้นะครับบาย ครับผมและนี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่เราแถมให้ตั้งแต่วันรับรถนะไม่ว่าจะเป็น Emergency Charge แล้วก็อุปกรณ์ V2L นะครับเนี่ยพร้อมในวันรับรถไปเลย ชานะครับพี่บัญชาสุชนกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย น่ารักมากเคสนี้เร็วมากขึ้นมาปุ๊บ test ปุ๊บจองปั๊บจ่ายเงินปุ๊บรับรถปั๊บ เป็นไงพี่เร็วไหมฮะ
เร็วเร็วเร็ว
รถสดถูกใจไหมพี่
ถูกใจครับถูกใจ
ทำไมอันนี้คือไฟฟ้าคันแรกนะพี่
ไฟฟ้าคันแรกครับ
เดี๋ยวทดลองเนาะ
ชอบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวรถไฟฟ้านะแล้วก็เดี๋ยวใช้รถให้สนุกนะพี่
ครับ
วันนี้อาจจะแบบ มีการส่งมอบที่การอธิบายการใช้งานเนาะเนี่ยน้องบัสกำลังอธิบายอยู่ทีนี้เรื่องของการใช้รถนะพี่เดี๋ยวเรื่องของระหว่างที่พี่ใช้ไปเนี่ยอยากให้สนุกกับการใช้รถไม่เครียดแล้วก็โทรเอาผมได้ตลอด
ครับได้
ไลน์ผมอ่านไลน์เร็วอยู่แล้วพี่ก็รู้
ได้ได้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวว่ากัน
ได้ใช่ใช่
แล้วก็เช็คระยะล่าสุดก็คือ 5,000 โลพี่
อืม
โทรหาผมหน่อย ยังไงแล้วรวมๆแล้วเป็นไงพี่
ดีดีครับดีดีดี
ดีไหม
ดีบริการดีครับ
<laughs> โอเคขอบคุณนะครับพี่ชา
<laughs> ครับครับสวัสดีครับ
แล้วก็ ขอให้คันนี้นะครับล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองกิจการรุ่งเรืองเอาไปตอบโจทย์ชีวิตครอบครัวพี่เลยประหยัดนะครับขอบคุณครับเฮงๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับครับ